ทางผ่านสุดท้ายของนักโทษประหาร ประตูแดง คลิปนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักสถานที่หนึ่ง ที่หลายคนเรียกกันว่า ประตูแห่งความตาย ประตูแดง ที่อยู่ด้านหลังวัดบางแพรกใต้ ติดกับเรือนจำกลางบางขวาง จังหวัดนนทบุรี ที่แห่งนี้เคยเป็นเส้นทางสุดท้ายของนักโทษประหารจำนวนมาก หลังพิพากษาและทำการประหารชีวิต ศพของนักโทษจะถูกนำออกมาผ่านประตูบานนี้ ก่อนจะพาไปยังวัดบางแพรกใต้ เพื่อจัดการตามพิธีกรรม นั่นจึงทำให้ที่นี่ได้รับฉายาว่า ประตูผี หรือประตูวิญญาณมาตั้งแต่สมัยก่อน หลายสิบปีที่ผ่านมา มีศพมากมายถูกส่งผ่านประตูนี้ ความเจ็บปวด ความแค้น และความรู้สึกสุดท้ายก่อนตายของนักโทษ บางคนเชื่อว่า วิญญาณเหล่านั้นไม่ได้จากไปอย่างสงบ แต่ยังคงติดอยู่กับสถานที่ที่ใช้เป็นทางผ่านของชีวิตและความตาย ช่วงกลางคืน ชาวบ้านบางคนเล่าตรงกันว่า เคยเห็นเงาคนยืนอยู่ริมกำแพงคุกบ้าง หรือได้ยินเสียงคล้ายคนเดิน ทั้งที่บริเวณนั้นไม่มีใครอยู่เลย บางคนที่เดินผ่านยามค่ำคืน ยังเล่าว่าได้ยินเสียงเหมือนคนคร่ำครวญเบาๆ ราวกับเสียงร้องของคนที่กำลังเจ็บปวด แม้จะไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่านั่นคือวิญญาณจริงหรือไม่ แต่สถานที่ที่เต็มไปด้วยความตาย ย่อมสร้างความรู้สึกที่ไม่ปกติให้กับผู้ที่เข้าไปสัมผัส บางครั้งแค่ยืนมองกำแพงหรือเดินผ่านประตูแดง ก็ทำให้รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองอยู่ ต่อมาไม่นาน ประตูแดงกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง เมื่อมีการจัดพิธีฌาปนกิจให้กับซีอุยแซ่อึ้ง ผู้ต้องคดีในอดีต ซึ่งถูกประหารที่นี่ หลายคนตั้งคำถามว่า วิญญาณของเขา หรือวิญญาณนักโทษคนอื่นๆ ได้พบความสงบแล้วหรือยัง ทุกวันนี้ วัดบางแพรกใต้ยังคงเป็นวัดที่เงียบ และดูปกติในตอนกลางวัน แต่เมื่อความมืดเข้าปกคลุม บรรยากาศจะเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาด และประตูแดงก็ยังยืนอยู่ที่เดิม เหมือนคอยเฝ้ารอใครสักคน และหากคุณมีโอกาสเดินผ่านแถวนั้นในเวลากลางคืน ลองฟังเสียงรอบตัวดูให้ดี เพราะบางที คุณอาจไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวก็ได้